ฉีดยาเข้าไปก็เลือดเยอะเหมือนกันลูก ฉีดยาชาเอาไว้เยอะนิดนึงหมอขอเช็คละเอียดก่อนนิดนึงครับก้มหน้าไว้ก่อนนิดนึงหลับตาไว้ก่อนนะ
เปิดไฟสะท้อนมาฝั่งนั้น
โอเครูจมูกต่างกันนิดหน่อยไม่เยอะมากค่ะ สวยมากดูหน้าหวานเลยอ่ะ โอเคครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วหลับตาไว้ก่อนนิดนึงนะลูกนะตาไม่ตื่น แล้วเดี๋ยวหมอ consult นะ
ได้ไหมคะ ไปทางนู้นเยอะกว่า สวัสดีค่ะทุกคน เคสนี้ลูกสาวของคุณหมอบิ๊กนะคะ หลายๆคนถามกันมาว่าอยากดูไลฟ์สดลูกสาวของคุณหมอบิ๊กนะคะ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวระหว่างนี้ให้ผู้ช่วยเช็ดทำความสะอาดหน้าไปพลางๆนะคะ เอาเก้าอี้ออกให้พี่ด้วยนึงค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆคน ชัดกันไหมเอ่ย ได้ยินเสียงชัดกันหรือเปล่าคะ
แต่นั่งก่อนนะคะ
เมื่อสักครู่มีข่าวดีแล้วนะคะ ก็คือชัดเจนแล้วว่าคลินิกใน โซนกทมนะคะ สามารถเปิดได้แล้วนะคะ แต่ยังคงต้องใช้มาตรการนะคะ ป้องกันโควิดนะคะ อย่างเคร่งครัดนะคะ ทุกคน ก็คือเราสามารถเปิดได้เรารับเคสผ่าตัดปกตินะคะ แล้วก็ รบกวนใครถ้ามีนัดนะคะ ที่จะเข้ามาทำจมูกเนาะ เจ้าหน้าที่นะคะจะโทรไป confirm คิวนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ แต่ว่ารบกวนทุกท่านแจ้งไทม์ไลน์นะคะ ให้แบบ เป็นความจริงด้วยนะ ถ้ามีใครแบบใกล้ชิดผู้ป่วยติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ รบกวนแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เคสนี้นะเป็นงานเสริมใหม่นะคะ ลูกสาวของคุณหมอบิ๊กนะคะ ถือว่าสวยเปลี่ยนเลยนะคะ เนื่องจากว่าของเดิมของคนไข้นะ มีปุ่มกระดูกฮัมนะคะ เป็นคลื่นไม่เรียบนะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างแบบเป็นเลเวลที่แบบน้อยมากเนาะ น้อยมากนะคะ ถือว่าเปลี่ยนระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวพี่ต้าวนให้ดูอีกฝั่งนะ ตรง รอยช้ำอะค่ะ ก็จะช้ำตามจุดที่ฉีดยาชาได้ หรือว่าถ้าเรามีปุ่มกระดูกฮัมเป็นคลื่นไม่เรียบนะคะ เวลาคุณหมอเขาตะไบอะค่ะ ก็จะสามารถมีอาการช้ำได้มากกว่าเคสที่ไม่มีกระดูกฮัมนะคะ เป็นปกตินะคะ เบาเสียงเพลงให้หน่อยค่ะ เคสนี้ก่อนเสริมคือมีฐานกว้างแล้วคือปลายจมูกแบะด้วยนะคะ หลังเสริมทันทีคือเด็กลงชัดเจนเลยค่ะคนไข้ค่ะ ดูแบบดวงตาเด็กลงเลย แล้วก็สันจมูกคือคุณหมอเอาแบบดีไซน์ไม่เวอร์เลย รับกับหน้ามากๆเลยนะคะ ปลายจมูกก็คือยกปรับพุ่งขึ้นนะคะ เพิ่มความเด็กให้กับใบหน้านะคะ ทุกคนถ้า จะแจ้งเรื่องใครมีนัดเช็คทรงจมูกกับคุณหมอนะคะแต่ละคนแต่ละสาขาเนาะก็คือทำนัดผ่านเข้ามาทางไลน์หลังทำได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวไลน์หลังทำจะจัดสรรคิวให้นะคะเพราะว่า เนื่องจากว่าคลินิกเนาะปิดมาประมาณ2เดือนกว่านะคะคิวเช็คทรงเช็คแผลนะคะก็จะอั้นกันเยอะเลยนะคะก็ทักผ่านมาทางไลน์หลังทำได้เลยนะเพราะว่าแต่ละวันบางที มันจะเกิน limit ที่คุณหมอรับอะค่ะเดี๋ยว แอดมินไลน์หลังทำจะดูแลคิวให้นะคะ โอเค ได้เลยทุกคนอยากได้ reference แบบไหนชอบทรงประมาณไหนนะคะสามารถนำมาให้คุณหมอดูในวันที่เสริมได้นะคะคุณหมอทุกคนทำได้ทุกทรงนะคะถ้าเรามีเนื้อเพียงพอหมายถึงว่าถ้าเราอยากได้โด่งพุ่งปังแล้วเรามีเนื้อเพียงพอนะคะคุณหมอก็สามารถทำให้ได้แต่ถ้าเรามีเนื้อไม่เพียงพอนะคะก็คือคุณหมอเขาก็จะแนะนำเนาะว่าทรงไหนที่เหมาะกับเนื้อของเรานะคะ มีรีวิวมาแล้วว่าคุณหมอบิ๊ก มือเบามาก คนไข้เจ็บไหมคะตอนฉีดยาชา
ไม่
ไม่เจ็บเลย
รู้สึกนิดนิด
รู้สึกนิดเดียวใช่ไหมคะ
เบา
โอเค ได้เลยก็พอหอมปากหอมคอนะคะเดี๋ยวพี่กีตาร์ให้คนไข้ไปฉายแสงเพื่อลดบวมกันก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ